สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนทำกันชน AT แบบง่ายๆนะครับ ก็คือไอ้กันชนดุกดิกเนี่ยแหละฮะ แต่อันนี้จะเป็นแบบว่าขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ ก็วิธีทำไม่ยาก ทำเสร็จ ลงรุ่นอะไรได้บ้าง J ครับ1และแล้วก็ Standard แล้วก็ Stock Class Stock Class ลงได้แต่ต้องเปลี่ยนโลเป็นพลาสติกนะครับห้ามใช้ลูกปืนนะฮะ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยากเท่าไหร่เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า สำหรับการทำกันชน AT นะครับผมก็อย่างแรกหนึ่งจะมีตัวรองนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบ FRP หรือว่าเป็นไฮเกรดก็ได้นะครับตามที่เพื่อนสะดวกเลยนะฮะแต่ขอให้เป็นกันชน แบบนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ไม้ไอติมหรือจะเป็นกันชนหน้าแบบโค้งก็ได้ นะครับ อย่างนี้นะฮะ แบบโค้งก็ได้นะฮะ หรือจะกันชนแบบไหนก็ได้ตามที่เพื่อนสะดวกเลยขอให้มันใส่ โลได้ก็พอและก็ต้องเป็นกันชนหน้า น่าจะสะดวกสุดเพราะว่าถ้ากันชนหลังเพื่อนๆอาจจะต้องตัด ส่วนที่ดามนี้ออกนะครับ โอเคครับก็ในส่วนของ ในขั้นแรกนะฮะเราก็คือเอา ตัวไม้ตีมมาวางทาบ ก่อนว่ามันใส่รูไหนได้นะครับ เช่นว่า ถ้าตัวไม้ติมยาวก็คือจะเป็นรูด้านนี้หมดเลยนะฮะ เราก็เทียบดู เอาเป็นว่าผมเอาตัวรูท้ายสุดแล้วกันเนาะ นี้นะครับ รูท้ายสุด ทีนี้ เราก็ใช้ ตัวเจาะดอกสเตเปอร์นะฮะทำการ คว้านรูท้ายสุดนะฮะเพื่อจะใส่ ตัว น็อตเตเปอร์นะฮะ โอเคครับผม หลังจากเรา ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวน็อตกันเลยนะฮะ นี่นะครับผม จากนั้นเราก็ ใส่ตัว กันชนนะฮะ แล้วก็ทำการใส่แหวนรองสปริงนะครับ และสุดท้ายนี้เราก็ ใส่น็อตกันคายนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับ การทำตัวกันชน AT อย่างง่ายนะครับ นี่นะ ทีนี้ก็ติดตั้งตัว โลได้เลยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ